พลอย วันนี้กลับไปกินข้าวกับพ่อที่บ้านเนาะไม่มีธุระอะไรที่ไหนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อืมดีจอดรถลูกไว้ที่นี่แล้วก็ไปรถกับพ่อ ดีไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะพรุ่งนี้เนี่ยพลอยมีงานเช้าเดี๋ยวพลอยตามพ่อไปดีกว่า
โอเคได้ได้ อ้าว
สวัสดีครับ
มีธุระอะไรหรือเปล่า
ผมมาหาคุณพลอยครับ
ยังไง
นี่หมูทองดีค่ะพลอยรู้จักตอนไปกรุงเทพ
อ๋อ คนที่ช่วยหนูนิชาจับโจรวิ่งราวใช่ไหม และมีอะไร มาที่นี่ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรครับ ผมมาเติมน้ำมันก็เลยจะแวะมาทักทายครับ
รีบกลับนะลูก
ค่ะ แล้วหมูมาหาฉันเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
ถามแบบนี้เหมือนไม่มีเยื่อใยให้กันเลยนะครับ ผมแค่จะมาถามว่าแผลคุณเป็นยังไงบ้าง วันที่ คุณเอาผลไม้ไปให้ผมก็ลืมถาม
หายแล้วแผลฉันแห้งเร็วอ่ะ
พ่อคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าลูกสาวไปเจออะไรมาบ้าง
ก็จะไปบอกให้เขาเป็นห่วงทำไมล่ะเรื่องแค่นี้เอง
ผมก็ว่างั้นแหละ แต่ผมว่าคุณระวังตัวหน่อยก็ดีนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเขาแค่ขู่ แต่ถ้าคุณยังดื้อทำต่อไปเนี่ยไม่ดีแน่
ยังไงเนี่ย เขาก็เป็นเพื่อนพ่อฉันเขาไม่ฆ่าฉันทิ้งหรอก
เรื่องผลประโยชน์เนี่ย ทำเอาญาติเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแตกคอกันมาเยอะแล้วนะครับ
แต่หมูเนี่ยเป็นตำรวจมีหน้าที่ดูแลประชาชน หมูก็ดูแลประชาชนอย่าให้ใครมาทำร้ายสิ
เริ่มมองตำรวจในแง่ดีบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ฉันจะกลับบ้านแล้วพ่อรอกินข้าวอยู่ อ้าว ยิ้มอะไรเนี่ยหมูไปแยกย้ายกลับบ้านได้แล้ว ฉันจะปิดออฟฟิศแล้ว ยังจะยิ้มอยู่อีก กลับบ้านสิ โอ้
bugaboo inter